สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมการตัดหญ้านะครับ วันนี้ลุงบุญ ว่างนะครับ จากการกรีดยางนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกครับ เมื่อวานฝนตก ก็ ไม่ได้กรีดยางก็เข้ามา ทำการตัดหญ้าใน ร่องสวน ของสวนยางพารานะครับ ก็เครื่องที่ลุงบุญใช้ในการตัดนะครับ ก็เป็นเครื่องสามแรงนะครับเป็นเครื่องสามแรง เครื่องสองจังหวะใช้น้ำมันพีทีนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ มีแรงดีมากๆนะครับ สามารถที่จะ ทำการ ตัดได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ เครื่องก็ไม่สะดุดนะครับ ในการตัด หญ้าก็ไม่รีบนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราก็ต้องคอยระมัดระวัง ดูดีๆนะครับ ใน พื้นที่แปลงนะครับ อาจจะมีจำพวก สัตว์มีพิษนะครับ จำพวกงูจำพวก ตัวต่อนะครับ อาจจะมีตัวต่อได้นะครับ ก็ต้องตัดไปก็คอยดูไปนะครับ ไม่ต้องรีบตัดไปเรื่อยๆ ส่วน มดแดงนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เมื่อมีต้นไม้ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่พวกต้นไม้นี่ก็แถวบ้านลุงบุญก็เรียกว่า ต้นเหลนะครับ ต้นเหลเป็นไม้ เล็กๆนะครับ เป็นลูก สี น้ำตาลนะครับ เมื่อสุกก็ จะเป็นสีดำนะครับ นกชอบมากๆนะครับจะพวกนกกรงหน้านวล ต่างๆนะครับ จะชอบ เมื่อ เราทานก็จะมีรสชาติหวานมากๆนะครับ แต่จะทำให้ลิ้น เป็นสีดำนะครับ ดอกก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สวยนะครับ ดอกสวยนี่ครับพอตัดไปก็เพลิดเพลินดีนะครับ เพราะว่าเครื่อง แรงดีนะครับ เป็นเครื่องที่ ได้มาตรฐานนะครับ สามแรงนะครับ ก็เรียกแบบบ้านๆว่าเป็นเครื่องสามแรงนะครับ สามารถที่จะตัดต้นไม้เล็กๆขนาด นิ้วโป้งเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก1 นิ้ว นิ้วครึ่งก็สามารถที่จะตัดได้อย่างสบายนะครับ ส่วนใบก็จะใช้ใบ 16 นิ้วนะครับ ในการตัดแต่ละครั้งนะครับ ก่อนที่จะทำการตัดก็ต้องเช็ค เครื่องนะครับ เช็คใบมีดให้ดีนะครับเผื่อ มีการแตกร้าวนะครับ สามารถที่จะทำอันตราย ให้กับ ตัวเราได้และก็คนที่อยู่รอบข้างได้นะครับ อันตรายมากๆนะครับ ใบมีด ต้องเช็คดูดีๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ทำการตัดหญ้า ในท้องร่องสวน ยางพารานะครับ เว้นว่างจากการกรีดยาง เมื่อวันก่อนก็ได้เข้ามาอยู่ในสวนมะละกอนะครับ ก็เริ่มปลูกมะละกอไปด้วยนะครับ เมื่อ เว้นว่างจากการกรีด ยางพาราเว้นว่างจากการ เข้าสวนมะละกอก็ ลุงบุญก็จะเข้ามาทำการ ตัดหญ้าลงสวนยางพารานะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ ขอกำลังแรงใจนะครับ เพื่อนๆครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube ช่องลุงบุญพาชมนะครับ กันเยอะๆนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ เพื่อ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ช่วยกัน กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็น สวนยางพาราที่ลุงบุญ ได้ทำการกรีด มาก็หลายปีแล้วนะครับ ส่วนหญ้าก็สามารถที่จะ ทำการตัด ปีละครั้งนะครับทำการตัดปีละครั้ง นะครับก็ตัดไปก็ สบายใจนะครับเพราะว่า เครื่อง ไม่สะดุดนะครับทำงานได้อย่างเพลิดเพลินนะครับ ครับ ดูนะครับต้นไม้ที่ขึ้นมาก็ สามารถที่จะตัดได้อย่าง สบายเลยนะครับ นี่ครับ ใช้เครื่องขนาด3แรงนะครับหากเพื่อนๆต้องการมีไว้ใช้ ในสวนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับมดแดงครับ ก็เป็น อุปสรรคอย่างนะครับ ในการตัดหญ้านะครับก็หาก ไปโดน เขากระจายขึ้นมาก็อาจจะโดนกัด ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของเกษตรกรนะครับ นี่ครับ ก็เราก็ไม่ ไปรังแกเขาหรอกครับแต่ก็เมื่ออยู่ในสวนก็ จำเป็นครับ ตัดไปก็อาจจะ ต้องไปทำลายเขาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็แค่ไปตัดที่อยู่อาศัยแต่ตัว มดก็ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ ครับ เพื่อนๆดูหญ้า แม้จะหนาทึบนะครับแต่เครื่อง ขนาด3แรงไม่หวั่นเลยนะครับตัดได้อย่างสบายนะครับ นี่คือการ ตัดหญ้านะครับปีละ1 ครั้งนะครับ ก็อย่าลืม ช่วยกัน เป็นกำลังแรงใจครับให้กับลุงบุญนะครับ โดยการ กดไลค์กดแชร์นะครับเปิดการมองเห็น ให้กับช่อง YouTube ช่องเล็กๆนะครับของลุงบุญพาชมวันนี้ก็ ก้าวผ่านมา จน เปิดช่องได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ได้แต่ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ FC นะครับ เป็นช่อง YouTube แนวทางการเกษตรนะครับ ก็จะ พยายาม ทำคลิป เสนอแนะเพื่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พามาชมธรรมชาติบ้างชม แนว ทางการเกษตรต่างๆนะครับ ดูสิครับเพลิดเพลินนะครับการตัดหญ้านะครับเมื่อ เครื่องเราแรงดีนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตัดไปอย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ ไม่มีคำว่าจะ ตกใจเลยนะครับ ทำได้อย่างเพลิดเพลินนะครับเครื่อง3แรง เป็นเครื่อง2จังหวะใช้ PT นะครับ เครื่องรุ่นนี้ไม่ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ เครื่อง แรงไม่ตกนะครับเครื่องนี้ของลุงบุญก็ หลายปีเลยนะครับ20 กว่าปีแล้วนะครับ ครับดูคนหานนะครับที่ทำการตัดไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ทำให้ พื้นที่ในสวนในท้องร่องเตียนได้นะครับ ครับก็ แปลงยาง แปลงนี้นะครับลุงบุญก็เปิดกรีดมาก็หลายปีแล้วนะครับ นี่ก็จะเข้า ขึ้นเปลือก ที่3เลยนะครับตัดเปลือกแรกเปลือกที่2แล้วนะครับก็ เริ่มจะ งอกเป็นเปลือกที่3แล้วนะครับนี่ครับ ก็ ยังถือว่า สวยอยู่นะครับ นี่เป็นเปลือกที่3เลยนะครับขึ้นมาก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ครับก็ ช่วยกันเป็นกำลังแรงใจนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆมา ทำการตัดหญ้าท้องร่องสวนยางพาราและขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับลุงบุญพาชมนะครับ ดูครับ ตัดได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พาเพื่อนๆ มาตัดหญ้าก็ขอให้เพื่อนๆ จงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับ ประสบแต่สิ่งดีๆ นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ